สู้พวกพูบอกยามเวียกยามงานนี่ยนะฮะพากลับมานอนตายอย่างอยู่นี่สูเ้เจ้าอยู่กับเงินเนี่ยฮะไปไปอ้เรียกไลยแม่โอ๊ตเอาเฮ็ดดีมันต้องได้ดีเขาเฮ็ดดีแล้วมันเป็นน้ำบักพีหานมป้องนายเฮ็ดดีใส่เตจเจ้าของเขาเฮ็ดเอาโอ๊ตเอายามันเพิ่งให้นะตัดเงินก็บยา พวกตัวพากันเทท้ายเด้่อให้เขาเปเบื้องเบียกอยู่นอกในนึงก่อนบอกากันเฮ็ดแต่จมันเบื้องน้ำเขาในเด้กตามเห็ดเอไดนเฮ็ดเบี้อกันนานเด้อเอ้ยมีแต่เห็นไดตัวในเฮ็ดเบี้กนเบื้องน้ำเขาคุ้มมาเขาในเด้ยัดตีพาเขาเอ้เด้อพาเขากู้งานกู้อย่างไรเด้อเอ้เรื่องนั้นเป็นตรงห่วงเอ้ยใบใจ้งนองรถเดี๋ยวนองีจัดการเองดอกเด้อมัเป็นยังเดี๋ยวนองสีพาเขาเฮ็ุดอกเฮ็เด้ใหเให้ใ้ใ้ กูไปนอนก่อนเห็นหัวน้ำมาต้นใดแต่บอกต้นใดจะขึ้นได้เมื่อเห็นไหมโมไหนเห็นไหมเห็นไหมบอกจะเรียกใอรเฮ็ดมาเฮ็ดได้ไหมเมื่อยัเนี่ยไอ้ดํากรดไม่มึงเป็นหัวหน้าป่ะเห็ดเอาเจ้าน้ามึงนี่ก็ได้เลยโอ้มึงกล้าขึ้นเสียงกูบอกมึงยิ้นมาหัวหน้าช่งกูคุมนี่ฮิเพชรกูจะไปนอนสูงกูได้เรื่องไปที่เพชรมา

มาล so ะแม่ medim. มาละแม่ผู wrote, ้สื่อหนตายกันมาหัหนามานมัวเห็นวะโอ้แบกเจ้าน้ายใหงนนี่เดี๋ยวมาฮะหัวหนามาหนมาเดี๋ยวคุณเช็ดเองเนาะักปักแล้วัก้ก็เงนากิวางกุจางลไปไปไปกพักแ้กบักแคบฮะ

โอ้พวกนี้สู่เป้บอกยามเวียงยามงานนี่นะฮะพาคกำมะนั้นตายอย่างอยู่นี่สู้เจ้าอยู่บ่อเงินเนี่ยเฮ้ยไปเอ๊ะเบียกได้ไหมน้อยเพราะหนาเอ้ยฮาร์ปโซ่บางกี้นี่โซ่าจ้าได้กูเห็นนั่งอยู่นี่นะเที่ยไปไหมเจ้าเห็นเบียกเห็นงานได้ไหมมันสิเล่ยอยู่บ่อดีสิกินอยู่บ่เข้านี่ เห็นบ่เห็นบ่เห็นคืออาต้งไม่ซูเฮ็ดคืออาต้งไม่พวกมันเฮ็ดวิ่งกันนะมันเฮ็ดผู้เดียวนั่นนะกองปูนมักง่ายขนาดก็พากันโอโอเอ๋ออยู่ขนาดน้อยช่อยกันได้ไหมเฮ็ดวิ่งกันเอาจะบอกเงินนี่บักจิตมีก้อนมู่งนะบอกมันคุมบ่แม่นันพาเขาเอะทะมุดจักสีนะโอ้บ่แม่นั่นนั้นได้คนน่ะน้องนี่สุดที่ปัญญามคุ้มขาจะเขาบอกว่าพังสองสามคนขนาดไปนอนอยู่หันกันแต่เจ้าไปเขานอนอยู่หันเด้ มีแต่จุ้ควายในเฮ็ดูเมือเอ่อแถววะเฮ็บอกมัดค้อนสมา์ทเอาครับไปข้อนค้อันที่เฮ็ดเลยหั่นขาะเสื้อเรื่องหั่นตกาโเเรโคตเอาเฮ็ดดีมันต้องได้ดีเขาเฮ็ดดีแล้วมันเป็นน้ำแบบพีฮามาฟ้องนายเฮ็ดดีใสตเจ้าของ เอ, split, เอาเฮ็ดเอาอดเอายามันเพิ่นให้นะตัดเงินกับยาอดเอาเพื่ออนาคตจะได้อายเมื่อยบ่หนักเ um. um มื่อยน้ำคนนี่แหละก็ได้เมื่อยน้ำคนได้เมื่อยน้ำลูกจ้างเม่อจ้างนี่แหละเออก็มีแต่้โตนี่แหละยังหูใส่อายนะเห็นอายเมื่อยอายอย่างเอาน้ำเอาท่ามันอายติผู้อื่นนะโอ้ยเบาจหน่อยกูฟังเมื่อกี้บอแม่นอายลงห้าตัวนอยนึงเหรอ โตดีอยู่ได้เนาะทีมงานพวกอื่นพวกผู้อื่นนี่เขาเฮ็ดเอแอเฮ็ดเวียมื้อหน้าตูกพยายามเบิ่งตมอีกเด้อพยายามเบิ่งตมอีกเรื่องการเวียการงานยามอ้ายบ่อยู่บ่หยังนี่นะต้องได้เบิ่งแล้วก็จับตาเบิ่งดีๆรถบักใดนะันอ้ายฮู้อ้ายสิไล่มันออกตัดเงินมันดอกโอเป็นหยังอ้ายเรื่องนั้นน่ะเดี๋ยวมื้อหน้านสิพยายามคุมเขาตมเฮ็ดให้มันดีก่นีไว้ใจน้เรื่องนี้น้สิคุมให้ดอกบ่เป็นหยังเด้ออ้ายเด้อ เงินเอาเอานเเีงินมือเงินวันเนี่ยนะเงินพิเศษโอทีอีกนะเด้อพระขอเจ้าคุ้มมาเลยให้จีบภาพตัวละโอ้ขอบใจหลายๆให้เดี๋ยวนอกจีบเซตโคตรสุดความสามารถเลยนะเดี๋ยวจีบมือเองดอกเป็นหูเป็นตาให้อ้ายดอกบเป็นห่วงเด้อเรื่องนั้นนะไว้ใจได้ขอบใจได้เด้อน้อกขอตัวไปเฮ็ดเบียร์ก่อนละดีละไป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 กันเนียไปเที่ยวเนียเที่ยวแล้วจะน่าจะหอนมือเข้าแล้วเด้อ ลุกๆๆเนาะลุกมานีุู่ทำไาหัวหน้ามาบะบ่อบ่บบแมนหัวหน้ามาดอกไอ้นี่นะแล้วนี่นะไอสิลมนองนี่นะในฐานะหักเองไอ้น้องกันนี่นะเห็นแนวไรเจ็ดเบี้ยกเพื่อเห็นน้าบูเห็นกันไหนตัวกมามารีนอนี่เสยเงินก็ได้ทอกันกินแห้งงาหมูเนี่ยมันดีบ่โตแมนผู้แดมาสร้างมาสอนใอยมันบ่แมนสร้างสอนเนาะเฮาฐานะไอ้น้องกันเห็ดเบี้ยกนํากันก็ต้องเห็นซ้อยกันเงินได้ซ้ำกันเจ้ากินเปียบหมูเจ้าเข้าใจบ่บ เจ้าเป็นคนเนี่ยนี่มันบ่บ่ถือแสดงว่าเจ้าเป็นคนเห็นเกตูไรเฮ็ดเนี่ยนี่เฮ็ดบ่ถือเ้อคืดไหมอันนี้ล้มไอ้น้องห้คืดเอาว่าเฮานี่บาถือบอกลองคืดเบิ้งเ้อหักแพงได้จังเบานี่นะย้ำหัวหนามาล่ะเฮ็ดดีเอาแท้อาว่าบัดย้ำหัวหน้านี้แ่ะไปนอนคือจังสี่แล้วนี่เฮาเห็นนี่สวเฮ็ดบ่ถือเฮ็ดดีใส่เจ้าของทิ่มขี่ใส่มูบ่ได้เนอบ่มัก เฮาสิต่อไปเฮาสิบ่เฮ็ดเวียกน้ำตัวซ้ำไหนหนีปลาให้ตัวยูผู้เดียวสิเฮ็ดได้บ่โรู้ไม่ได้เน่ยโอ้ยบ่ได้ก็ต้องตั้งใจเฮ็ดนั้กันเงินได้พอกันบัดหัวหน้าให้ให้เฮาตัวละนอนสบายมาละเฮ็ดเอาหน้าเอาตาเฮานี่เสียเปรียบเนาะโอ้มันเป็นแน่นไปโอ้สันนงขอโทษนำจุ้ยพายหลายเด้อต้องไปน่องสิเปียสิแปลงนั่นแหละ เดีนนี่นะที่พ่อมขันเฮ็ดซะที่ผ่นมาน้องเห็นแก่ตูขึ้นไปต้องไปน้องสิเพียนสีแปลงใหะอภัยน้องน้อนะไอเดอเออดีแล้วดีใจน้ำที่ตูขึ้ดแล้วนี่นะนาอถือว่าเปลี่ยน,ปยนแปลงแนวคิดดีแล้วดีแล้วไปไปเฮ็ดน,น้ำกันไปอะ